ฮัลโหล lifestyle by somsa แชร์ไอเดียบรรเจิดเกิดขึ้นทุกวันสร้างซ่ามาแบ่งปันอีกแล้วค่ะ มามือนี้เด้อค่ะสิมาเอาเอวเข่า สะโพกบ่จำปลายขาบ่เลี้ยวเด้อค่ะ เอวไม่จำสะโพกไม่เข้ารูปต้นขาเยอะ คือแก้ทั้งตัวนะคะ ปลายขาไม่เรียวค่ะ มาค่ะ จากไซส์ M ให้เป็นไซส์ S นะคะกางเกงตัวเนี้ย M ให้เป็น S นะคะ มาค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชื่นชมขอบคุณนะคะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์นะคะ มาค่ะ จาก M ให้เป็น S นะคะ ไซส์นี้ ตัดเอวนะคะ บึ๊บ เราจะเลาะผ้า เข้าข้างละนิ้วนะคะ เข้าข้างละนิ้วค่ะ ปึ๊บ เนี่ยค่ะ เข้าให้เสมอกันนะคะ พอเข้าเสมอกันแล้วก็ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วเราก็บึ๊บบับนี่นะคะ แบนตะเข็บนะคะ แบนตะเข็บให้ติดกันค่ะบึ๊บ เนี่ยค่ะ ข้างในนะคะ เนี่ยค่ะ แบนอย่างนี้นะคะ เนี่ย แล้วเราก็มาเอาข้างเข้านะคะ ไม่ใช่ผ้า ไม่ใช่ยีนยืดอย่าเอาเข้าชิดตัวนะคะ อันนี้จะเอาเข้าข้างละนิ้วค่ะ ข้างละนิ้วนะคะ ปลายขา เนี่ยค่ะ เข้ากันค่ะ อันนี้เข้าทั้งตัวนะคะ ถ้าไม่ใช่ผ้ายืดให้ ไว้อย่าชิดตัวนะคะ ถ้าไม่เยอะไม่ต้องตัดผ้าค่ะ อย่างข้างละนิ้วเนี่ยไม่ตัดผ้านะคะ แล้วเราก็มาประกอบหัวกับไอ้นี่ให้เข้ากันค่ะ แผ่นล่างประกบเลยนะคะ แผ่นล่างประกบเลยนะคะ เนี่ย เสร็จแล้วก็ไล่ติดไอ้นี้นะคะ ติดไอ้เนี้ย เนี่ยค่ะ ประกอบเสร็จแล้วเราก็มาตัดขี้ด้ายนะคะ เนี่ย เพราะว่างาน DIY ส่วนมากจะขี้ด้ายเยอะค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ประกอบ อันตรงนี้จะอยู่สันเดิมนะคะ แล้วรอยต่อจะอยู่ตรงช่องนี้ค่ะ เห็นไหมรอยต่อ นี่รอยต่อนะคะ แล้วเราก็มาเย็บขาคืนนี่ไงคะ ขาที่เราเข้า กางเกงตัวนี้ไม่ต้องตัดนะคะ ไม่เยอะ เนี่ยค่ะ เย็บขาคืนนะคะ เนี่ยค่ะ นี่คือเสร็จแล้วนะคะ จากไซส์ M ให้เป็นไซส์ S อะค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะ เอวเหลืออยู่นิดเดียว เนี่ยค่ะ เลาะออกมานะคะ เลาะออกมา แล้วก็ รื้ออันนี้ออก แล้วก็เอาเข้าตามจำนวนค่ะ นี่ไงคะ อันนี้คือขี้ด้ายนะคะ นี่คือรอยที่เราเอาเข้านะคะ เขาจะอยู่ตรงสันนี้พอดีค่ะ แล้วเราก็วิ่งตะเข็บ อัน ที่ได้นะคะ เดี๋ยวช่างซ่าจะขูดออกให้ลูกค้า แต่เราก็เย็บตามแนวคืนที่เราเลาะออกอะค่ะ ตามตะเข็บเดิมเนี่ยนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ย แล้วก็วิ่งลงมากี่นิ้วกี่นิ้วนะคะ อันนี้เอาเข้าข้างละนิ้วค่ะ ลงมาทั้งสองข้างให้เท่ากันค่ะ แล้วก็ล้มตะเข็บตรงนี้ด้วยนะคะ มาค่ะ ตรงนี้จะเป็นสันยีนนะคะ เราต้อง เนี่ยค่ะ บึ๊บ นี่ เนี่ยค่ะ วิ่งสันยีนตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ วิ่งสันยีนตรงนี้ลงมาทับตรงนี้นะคะ สองข้างเท่ากันค่ะ วิ่งสันทับ นี่แหละค่ะ คือจาก เย็บขาคืน นี่แหละค่ะ วิธีสไตล์ ไซส์ M ให้เป็น S นะคะ ลดลงไปข้างละนิ้วค่ะ โหลด ต้องทั้งนั้นทั้งนี้คำว่า S ของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันนะคะ เอวเท่ากันแต่สะโพกไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้คือข้อแตกต่าง ถ้าเราจะเอาเข้า S ก็จริง S มันมีมาตรฐาน เอาสมมุติว่า 22 36 แล้วก็มาต้นขาเท่ากัน แต่ทีนี้ลูกค้าบางคนก็จะเอว24เหมือนกัน แต่ว่าสะโพกจะเล็กจะใหญ่ต่างกันนะคะ แล้วทีนี้การเอาเข้าก็จะไม่เหมือนกัน สรุปแล้วให้เราดูรูปทรงของลูกค้าเป็นตัววัดนะคะ ไม่ใช่ S ก็มาตรฐานเท่านี้เท่านี้ไปเอาเท่านี้เท่านี้ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าหุ่นแต่ละนางไม่เหมือนกันค่ะ อันนี้คือข้อคิดทริคเล็กๆน้อยๆนะคะ สุดท้ายแล้วก็ให้ลูกค้าใส่แล้วเราก็อ่านแพลนมาว่าจะเอาเข้าข้างละเท่าไหร่ต้นขาปลายขาอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่ามัน หุ่นแต่ละนาง สะโพกไม่เท่ากันค่ะ แล้วก็เอวอาจจะเท่ากันเพราะว่าไซส์22ก็22แต่ทีนี้ต้นขาใครเล็กใครใหญ่นั่นแหละค่ะ ก็สังเกตเราจะเอาเข้าน้อยเข้ามากก็ต้องให้ test ให้ลูกค้า test ให้อ่ะชัวร์ดีค่ะ แล้วก็มองดูรูปการก็คือคิดตามหุ่นลูกค้านั่นแหละค่ะ ขอบคุณมากมายค่ะ See you next to see you next clip ค่ะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ